โอเคครับ สวัสดีชาว Apex Legends ทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ Skin Review นะฮะ เป็น Bloodhound Edition นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อแพ็คนี้นะครับผม แล้วก็อยากรู้ว่าตัวสกินมันเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะลงมือซื้อนะฮะ ในแพ็คนะครับผมใน bundle เราก็จะได้สกิน The Intimidator นะครับผมตัวนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ได้ banner นะครับ อันนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะได้ Prowler สุดเท่สีแดงมาด้วยนะครับ แล้วก็ได้เหรียญ 1,000 coins นะครับ เอาไว้ซื้อ Battle Pass หรืออะไรก็ได้นะครับผม ส่วนตัวผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อ Battle Pass นะ ผมแนะนำให้ซื้อ Bundle พวกนี้นะครับ จะคุ้มมาก ๆ เลย แล้วมาดูสกินกันก่อนนะครับผม สกิน The Intimidator นะครับผม จะเป็นอย่างนี้ สีดำแดงตัดกับสี silver นะครับผม สีเงิน สุดเท่นะฮะ แล้วก็นี่เลยครับตรงตัวปืนนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูตัวปืนแบบเต็มๆ เรามาดูสกินแบบทั้งตัวก่อนนะครับ ทั้งตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่เลย มันเหมือนเลโก้อะไรอะใครรู้จักมั้งฮะมันเหมือนเลโก้ Bionicle สักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดู เหมือนผมว่าเหมือนนะคล้ายเลย นี่ สไตล์นี้นะครับผม ดำแดงตัดกับสี silver สีเงินนะครับ แล้วก็สกิน Prowler จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโอเค สวยงามนะฮะ สกินนี้ สกินสุด cool นะครับ เรามาดู Prowler แบบเต็ม max กันบ้างนะครับผม เรื่องการยิงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ Rambo เลยนะฮะ ผมว่ายิ่งเล่นแล้วอาจจะมันมากขึ้นก็ได้นะครับ กับสกินนี้นะครับ แต่ไอ้เส้นข้างๆ ผมว่ามันอาจจะบังสายตานิดนึงนะฮะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าสกินอื่นมันไม่มีไอ้เขานะฮะ เขาข้างๆนี้ออกมานะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะได้ไปดูgameplay กันด้วยนะครับของสกินนี้นะฮะ สกิน Bloodhound Intimidator นะครับ ผมก็ว่าสกินนี้สวยนะ เพราะว่าจริงๆ ไอ้โมเดลเนี้ยเป็นโมเดลของสกิน Legendary อีกทั้ง 2 อันนะครับผม แต่สีนี้ผมว่าบางทีอาจจะสวยกว่าตัว Legendary ด้วยซ้ำเหมือนกันนะฮะ ถ้าชอบก็ไปจับจองกันได้นะครับสำหรับสกินนี้นะครับ แล้วก็ยังได้1,000 coins มาด้วยนะครับผม ก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนี้เราจะไปดู Ultimate กันนะฮะ แล้วก็พวก สแกนพวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วตอนสแกนนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้
Scanning the area.
จะเป็นเห็นสีแดงดำนะครับผมส่วนใหญ่ซะส่วนใหญ่นะ และ Ultimate นะครับผม
I bathe in the blood.
นี่เลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เสียดายผมไม่มี combo ตัว Heirloom ให้ดูกันนะครับตัวขวาน Bloodhound นี่นะฮะเห็นถุงมือแบบเต็มๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คล้ายๆแนวสายร็อกเลยนะฮะ และถ้าใครอยากดู gameplay ของ skin นี้นะครับผม ก็จัดให้เลยนะครับไปดูกันเลยครับ มาครับ Bloodhound Edition Gameplay นะฮะ มาดูกันว่า skin นี้ในเกมจริงจะสวยสักแค่ไหนนะครับผม
Push the envelope.
ใครอยากให้ผมรีวิว Edition ไหนอีกก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ เป็นไง สุดเท่ไหม มัน Lego Bionicle ชัดๆเลยนะฮะ
Fate will be on our side, Fly Fighter.
นี่พร้อมกับ แบนเนอร์นะครับผม Impitch Banner
Shooter ready.
โอเค
I will choose our location for battle.
สายมันต้องโดดเมืองนี้ เอาออกเลยทีมผมเกิดอะไรขึ้น รับไม่ได้ของความเท่ของ skin ของทีมผม Diamond ด้วย เจอ Devotion โอเคสตรูอยู่ในบ้านนี้กับผมแล้ว
Reloading.
เฮ้ย โอ้โหรุมหน้ารุมหลังจริงๆอ้อ โหทีมผมก็มาช่วยอย่างทันท่วงที แล้วเขาก็ หนีไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาดูเกมที่2กันเลยนะฮะ โอเคครับเรามาอยู่กับเกมที่2นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะสายมันผมสายมันอยู่แล้วเราทิ้งดิ่งเลยนะครับดิ่งพระสุธา ไม่สนใจเจอ Master เจอ Apex Predator เรามันไว้ก่อนนะครับ
Let's explore this way.
Cancel that. Going to explore over there.
โอเค ไม่มีใครให้ผมต่อยเลย P20 ก็มา นี่คือ Repeater สแกนก่อนฮะ
Marking our surroundings.
ไม่มีนะครับผม เฮ้ย เจอว่ะ เพื่อนเราโดนแล้ว โอเค ดีกว่า P20 แน่นอน
They spotted me. I'm taking shots. Taking fire.
โอ้โห
I'm down.
Thermite grenade sent.
เดี๋ยวก่อน โอเค โดนหนึ่ง โอ้โห มันกันเลย
Frag grenade.
I'm down.
Contact with target.
ล้มกันหมด โอเค
I downed the hostile.
ผมช่วยเขาก่อน
Marking our surroundings.
มีใครอีกไหม
Lay low. I will assist you.
โอเคฮะ ตอนช่วยน่าจะให้เราหันได้นะ ไปจัดไป ขอสโคปมันจ้า ยิงขาซะหน่อย เฮ้ย มันเลี้ยวอ่ะ โอ้โห หลบเลี้ยว
Reloading.
เขาแคนนะฮะ เขาไล่ยิงไม่เก็บเกราะด้วย ใจเย็นพี่ ทีมเราก็ออกไปแล้วหนึ่งนะครับ
Contact.
ให้มันได้อย่างงี้ ไม่อย่าตั้งอดัมผ่า โอเคนะหัวหนึ่งนัด ผมบุกแล้ว มันตั้งได้แล้วอ่ะ อุ้ย ใครปาอะไรมา
Reloading.
ถังแก๊ส power โอ้ yeah ถังแก๊ส power
Whole squad down. Now let's see what they
โอเคครับผม
Reloading.
ให้อยู่นะฮะ อู้ ปกติผมไม่ค่อยพูดไปเล่นไปนะครับ ถ้าใครชอบก็ คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ
Cover me. I'm using a Phoenix kit.
ครั้งหน้าจะได้พูดไปด้วยนะครับ
New kill leader?
Evo shield here.
Interesting.
Level 2.
ไปต่อไปต่อนะครับ
Open up shop and I need light ammo.
คุณต้องการ light ammo ผมให้ 40 อ่ะ
Light ammo here.
อ๋อดูดไปแล้ว เร็วจัด
My man's got a brand new bag.
มีอะไรบ้างนะครับ ขอชุดเกราะหนึ่ง ไม่มี R99
Enemy close by.
อ้าว เจอเหรอ โอเค
Copy that.
สแกนเลย เจอละ
All
เฮ้ย มันไม่โดนได้ไง อุ้ย
Be aware of the new kill. Reloading.
โอเค ได้เวลาเปิดแล้ว เปิดเลย
Thermite grenade set.
มันเปิดไม่ได้เลย บ้ามโอ้โห
Enemy down.
สุดมันอย่า โดดลงมาเลยฮะ ผมรอพี่อยู่ โอ้ย โอ้โห ว้าว
But alive. Making contact with enemy.
โอ้มัน ดักผมอะเนี่ย ซ้ายขวาเลย จบแล้วทีมผม โอเค จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ Skin Showcase Skin Review ของ Bloodhound Edition เลยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กด subscribe เลยนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมทำ Edition ไหนอีกก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างเลยนะฮะ เจอโมซัมบิกครับ เจอกันครับ Powerful Attack สามารถ break ได้นะ ไปผมไปดีกว่า สี่
You ruined the hunt! Curse you!
โอ้โอ้